สวัสดีครับ ผมมีอะไรจะมาบอกนะครับ แล้ว คุณลองคิดตามนะว่ามันใช่หรือไม่นะครับว่า นิสัยคนไทยนะครับว่ามันเป็นแบบนี้นี่เอง ตอนเด็กๆนะครับบุหรี่ ซองละสิบสามบาทตอนนี้ซองละเจ็ดสิบบาทแต่ก็ ยังดูดยังซื้อกันนะครับ มอไซค์นะครับแต่ก่อนไม่เปิดไฟหน้ารถพอกฎหมายเขาบังคับให้มีไฟหน้ารถธุรกิจมอเตอร์ไซค์นะครับเขาก็ผลิตมาสตาร์ทปุ๊บก็มีไฟติด จนเป็นเรื่องธรรมดานะครับถามว่าวันนี้ผมจะมาพูดอะไรนะครับก็คือ รัฐบาลนะฮะ ออกกฎหมายมาไม่ให้รถกระบะ ไม่ให้คนนั่งท้ายรถนะครับแล้วก็ห้ามนู่นห้ามนี่โดนคนต่อว่าไปเยอะก็เลยเปลี่ยนใหม่นะเปลี่ยนใหม่ ห้ามนั่งได้แต่ห้ามเกินหกคนถามว่าดีไหมมันก็ดีหมดนะครับเพื่อความปลอดภัยเจตนาของเขาดีแต่การกระทำเขาอาจจะขัดใจคนไทยไปบ้าง นะครับ แต่นะครับก็ยังดีกว่าที่คุณมาแจกนะฮะแจกอะไรบ้างถ้าคุณไปเปิดเว็บไซต์ดูแจกผ้ายัน แจกไก่ย่างแจกมือถือเอ้ยผิดแจกโอ้มือถือคงแรงไปนะฮะ แจก ลูกอมอ่าแม้กระทั่งร้องเพลงอ่าร้องเพลง รณรงค์นะครับแล้วถามว่า ยอดผู้เสียชีวิตเนี่ย น้อยลงไหมอ่าคงที่มากขึ้นด้วยซ้ำนะฮะ ง่ายๆนะครับแทนที่คุณจะปิดหนึ่งช่องทาง จราจรเพื่อไปตรวจสอบเขามาเป่าแอลกอฮอล์นะครับ หนึ่งคันนะฮะคุณใช้เวลาหนึ่งนาทีถ้าคุณ ร้อยคันอ่ะคุณก็ต้องใช้ร้อยนาทีร้อยนาทีคือชั่วโมงกว่ารถติดรถติดวินาศแน่นอนครับหนึ่งช่องทางจราจรทางง่ายๆนะครับคุณมีอุปกรณ์อยู่แล้วนะครับคืออุปกรณ์ที่ เล็งไปนะครับแล้วเขาวิ่งเร็วนะครับคุณกำหนดมาเลยครับแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงห้ามเกินจากนี้แล้วคุณก็กำหนดให้เขาหยุดมากขึ้นอีกสองวันคือวันไปวันกลับนะฮะไม่ว่าคุณจะใต้จดเหนือเหนือจดใต้ยังไงสองวันนะไปกลับเขาก็ happy แล้วนะครับ แล้วก็จับอ่ากับความเร็วเขาวอเลยครับว่าไอคนนี้นะครับมันวิ่งเร็วแล้วก็จับเป็นคนๆไปหนึ่งช่องทางจราจรก็ไม่เสียนะรถไม่ติดนะครับแล้วก็จับแต่ไอคนนั้น แล้วค่าปรับก็ให้แพงหน่อยนะฮะเพื่อจะไปซื้ออุปกรณ์อ่าไปให้มันทั่วถึงในปีต่อไปนะครับ เรื่องง่ายๆนะครับบางทีอาจจะลืมคิดไปผมนะครับเป็น หนึ่งในความคิดเห็นนะครับก็แชร์ๆกันไปนะครับมันมัน มันก็น่าจะเป็นผลดีนะครับก่อทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับ